สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮียคิงคองครับ ที่นี่คิงคองบิ๊กคาร์นะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะครับ สมุทรสาครนะครับ มาที่นี่มีแต่รถสวยครับผม วันนี้ครับผมมีเรื่องนะครับนะ อยากจะมาแนะนำนะครับ อยากจะมาให้ความรู้กับลูกค้านะครับ ในหัวข้อเรื่องนะครับ
Okay.
ติด fraud คืออะไร ติด fraud แล้วลูกค้าจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้มีคำตอบครับ อ่ะนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับว่าติด fraud นะหรือ fraud คืออะไรนะครับ fraud ในที่นี้นะครับ ไม่ใช่ F O R D Ford นะครับ F R A U D fraud นะครับ หมาย
Fraud, fraud.
ถึงว่านะครับ การฉ้อฉลนะครับ หรือการโกงนะครับนะหรือการปลอมแปลงเอกสารนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมาพูดถึงประวัติการทำงานของผมนะครับนะก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นผู้บริหารที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะ นะเพื่อจะได้เชื่อมโยงนะครับกับเรื่อง Ford นะครับอ่ะนี่ครับก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่นะครับนะที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับผมเคยทำงานที่สถาบันการเงินนะครับนะถึงสองสถาบันการเงินนะครับนะเป็นธนาคารนะครับนะก็ ผมทำมาหมดนะครับในเรื่องของนะครับนะ การดูแลลูกค้านะครับเรื่องเงินฟงเงินฝากนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการให้สินเชื่อแล้วกันนะเพื่อจะได้เชื่อมโยงกับเรื่องการให้สินเชื่อรถยนต์นะครับนะเรื่องของการให้สินเชื่อนะครับนะผมทำมาหมดนะครับ ตั้งแต่การให้สินเชื่อพวกสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับนะ personal loan นะเอ่อกู้ซื้อบ้านนะครับนะสินเชื่อบ้านนะสินเชื่อเขาเรียกอะไรสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับนะสินเชื่อรถนะครับพวกรถแลกเงินอะไรเงี้ยผมก็ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็จนมาถึงเขาเรียกพวกสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็พวกวงเงินเยอะๆนะครับพวก corporate นะครับนะวงเงินพวกนี้นะครับตั้งแต่ล้านสองล้านสามล้านไปจนถึงนู่นเลยครับห้าสิบล้านอัพนะผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับอีกทั้งนะครับผมยังเป็นผู้ที่ได้รับความเห็นชอบจากกลตนะครับเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับนะลูกค้าที่ซื้อรถกับผมนะครับ คุณมั่นใจได้เลยนะคุณจะได้ข้อมูลนะอยากหากอยากได้ข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับถามผมได้นะครับนะ ผมมีความรู้นะครับนะ ที่จะสามารถนะครับแนะนำลูกค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินเชื่อรถสินเชื่ออะไรสินเชื่อทุกประเภทนะครับ จนถึงเขาเรียกว่าเป็นผู้แนะนำการลงทุนก็ทำได้นะครับ เรามาเข้าเรื่อง fraud กันนะครับนะ ติด fraud คืออะไรนะครับ แล้วติด fraud นะครับนะกับการซื้อรถมือสองเกี่ยวข้องกันยังไงนะ คืออย่างนี้ครับคือเรื่องของการติด fraud เนี่ยนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ติด fraud เนี่ยคือ เอ่อเขาเรียกอะไรการฉ้อฉลนะครับ หรือว่าการเอ่อให้ข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับนะ ก็คือ เอ่ออย่างบางที่นะครับนะเขาก็จะโฆษณากันนะโอ้ยนะไม่มีอาชีพไม่มีอะไรเลยมาเลยครับมาเลยครับนะเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราทำให้นะครับได้หมดนะครับล่าสุดนี้ผมก็เจอนะครับมีลูกค้ามา ยื่นขอสินเชื่อที่ผมนะครับมาซื้อรถที่ผมนะแล้วก็ติด fraud นะครับนะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งถึงอยากจะมาทำเรื่องนี้นะครับอยากจะมาให้ความรู้ลูกค้านะครับว่าเอ่อ ถ้าคุณคิดจะขอสินเชื่อนะครับนะแล้วก็คิดว่าอนาคตนะเอ้ยฉันจะต้องมีกู้ซื้อบ้านนะครับนะเราอายุยังน้อยสมมตินะอายุยังน้อยนะเดี๋ยวต้องซื้อบ้านซื้อรถใหม่หรือว่ากู้ไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับนะพยายามอย่าให้ติดเรื่องนี้นะครับติดแบ็คลิสต์นะครับก็ยังมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของช่วงเศรษฐกิจนะครับที่มันไม่ดีนะทำให้เราไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกตินะครับอันเนี้ย นะถ้าสมมุติว่าติดเครดิตตรงนี้นะครับแบบนี้นะมันยังมีโอกาสหลุดแต่ถ้าคุณติด fraud เนี่ยเขาเรียกว่า คุณตั้งใจนะครับนะคุณตั้งใจนะที่จะให้ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยติดนานนะครับติดตลอดไปนะครับนะเพราะนั้นถ้าไม่จำเป็นนะครับนะ อย่าให้ติดตรงนี้นะครับก็คือ ที่ที่บอกว่าอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับนะเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ออกได้หมดนะครับถ้าเกิดว่า คุณไปตรงนั้นนะครับแล้ว เอ่อ ให้เขาทำเอกสารอะไรให้ก็แล้วแต่นะครับนะไม่ว่าเอกสารใดๆนะครับนะเอ่อตั้งแต่เขาเรียกอะไรทะเบียนสมรส statement นู่นนี่นั่นนะครับแล้วลูกค้าลงนามรับรองในเอกสารนะครับหากธนาคารจับได้นะครับ นะเขาจะส่งข้อมูลคุณนะครับนะไปที่ Fraud นะครับ นะไปที่ Fraud นะ Fraud นี่จะจะถูกกำกับโดยเขาเรียกอะไรสมาคมธนาคารไทยนะครับเพราะนั้นเนี่ยติดยาวนะครับ ติดยาวเลยนะครับแล้วเซลล์ก็จะกลับมาบอกคุณว่าน้องไม่ผ่านนะครับ แต่เขาก็จะบอกคุณไม่ได้นะว่าไม่ผ่านเพราะอะไรแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณก็จะ เขาเรียกอะไรอะรับสภาพตรงนั้นไปเพียงลำพังนะครับนะเซลล์เขาก็ไปทำงานต่อไปขายคนอื่นต่อนะครับ แต่ลูกค้านั่นแหละครับนะติดไปแล้วนะครับพอติดไปแล้วปุ๊บเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้น ฝากไว้เลยนะครับถ้าคุณจะขอสินเชื่อนะครับแล้วอนาคตคุณคิดว่า คุณต้องขอสินเชื่อนะครับใช้เอกสารนะครับที่มันถูกต้องครบถ้วนนะครับตรงไปตรงมานะครับ นะ คือบอกว่าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้เอกสารจริงๆคือคุยกันตรงๆนะครับอย่างถ้าสมมุติว่ามาซื้อกับผมเนี่ยบอกผมตรงๆเลยนะครับเราทำงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมจะได้แนะนำเรื่องเอกสารให้ได้นะครับคือลูกค้าก็มีหน้าที่ไปหาเอกสารตามนี้มานะครับนะผ่านก็คือผ่านนะครับไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเราก็ต้องหาทางอื่นนะครับเพราะนั้นนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ถ้าคุณคิดว่านะครับอนาคตนะ คุณต้องมีการขอสินเชื่อแบงค์นะครับนะหรือขอสินเชื่อกับธนากับธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพื่อประกอบธุรกิจหรือว่าเพื่อใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันนะครับ นะตรงไปตรงมานะครับใช้เอกสารที่ถูกต้องนะครับครบถ้วนนะครับ นั่นแหละครับ ดีที่สุดครับโอเคงั้นวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะขอบคุณมากครับ